สวนทุเรียนนะครับ นี่ถนนหน้าสวนนะครับท่านผู้ชมครับ เดินทางสะดวกสบาย นี่ถนนด้านข้างนะครับ ทางเข้าสวนนะครับ เจ็ดไร่หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงครับท่านผู้ชม นี่ครับ ทุเรียนมากกว่า สามร้อย ต้นนะครับ แบ่งเป็นหมอนทองต้นใหญ่ อายุ แปด ปี สองร้อย ต้น ทุเรียนพวงมณีกระดุม ประมาณ ห้าสิบ ต้นนะครับ แล้วก็ทุเรียนหมอนทองต้นเล็ก สอง ปี ห้าสิบแปด ต้นนี้ครับ นี่ครับต้นเล็กนะครับ บ้านพักคนงานหนึ่งหลังนะครับ ไว้เก็บอุปกรณ์ได้ครับ สระน้ำหนึ่งสระนี่เป็นคลองใหญ่นะครับ คลองธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ บ่อน้ำหนึ่งบ่อนะครับ ด้านหลังติดคลองธรรมชาติ พร้อมท่อน้ำดิบ มีน้ำใช้ตลอดปีแน่นอนนะครับ สูบจากคลองมาเก็บไว้ในสวนนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ นี่ครับ อยู่ในเขตชุมชนไม่เปลี่ยวนะครับ พิกัดตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จันทบุรีนะครับ เจ็ดไร่กำลังดีสำหรับคนที่อยากมีประกอบอาชีพสวนทุเรียนเลยนะครับ เจ็ด เจ็ดไร่นี้เต็มกำลังเลยนะครับ สำหรับคนเดียวนะครับ ถ้าท่านอยากจะทำเองนะครับ ไม่ต้องจ้างจ้างใครนะครับ ประกอบเป็นอาชีพได้เลยนะครับ นี่ครับ ส่วนใครอยากมีบ้านสวนนะครับ ปลูกใหม่ได้นะครับ ติดคลองอย่างนี้ตกแต่งดีๆนะครับ มีมูลค่าเพิ่มแน่นอนนะครับ สนใจสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้ครับ นี่ครับ อัปเดตปัจจุบันเลยนะครับ สวัสดีครับ